ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาที่บริเวณทางด้านทิศใต้นะครับของสถานีมาบกะเบา ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมสิ่งที่น่าสนใจในย่านของสถานีนี้ แต่ก็คือ รถไฟเก่าๆนะครับที่จอดอยู่ ซึ่งตอนนี้นะครับก็อยู่ด้านหน้าของเราแล้วนะครับ เราก็จะมาเดินสำรวจกัน
วันนี้เราอยู่กับใครครับ
วันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แต่ว่าผมมากับรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับ ก็แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไร
ครับชื่อน็อตนะครับจากช่อง YouTube โนนสูงพาทัวร์นะครับผมก็ วันนี้ลำบากลำบนนั่งขบวนสองสามสี่มาเลย อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปก่อนนะที่ผมนั่งสองสามสี่มาลงมาบกระเบานะครับ คลิปนี้จะพามาดูนะรถไฟที่มาบกระเบา
น้อง น้องน็อตนะครับ อ่าไม่ประสงค์ที่จะออกกล้องนะครับ แต่ว่าประสงค์ที่จะเอาเสียงออกกล้อง
ใช่ฮะ เอาเสียงดีกว่านะ
<laughs>
เพราะว่าทุกครั้งที่เราถ่ายรถเก่าเราก็ไม่ได้เอาหน้าออกกล้องอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นเฟิร์สจะถ่ายให้นะครับแต่ว่าวันนี้เฟิร์สไม่มา
ตอนนี้นะครับเรา เดินมาถึงด้านหน้านะครับของรถดีเซลราง Tokyu นะครับ ซึ่งจอดอยู่ที่สถานีมาบกระเบา
อันนี้ฝั่งทิศใต้นะครับเข้าแก่งคอยกรุงเทพ
อันนี้เป็นฝั่งที่มุ่งหน้าไปชุมทางแก่งคอยนะครับ หรือฝั่งเข้ากรุงเทพ ก็มาเริ่มชมกันก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวพาชมจากด้านนี้ฮะด้านซ้าย ซ้าย ซ้ายถ้าเข้ากรุงเทพนี่เป็นด้านซ้ายฮะ
นี่นะครับ นี่คือรถดีเซลราง Tokyu นะครับ ซึ่งก็เป็นรถดีเซลรางที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็นำเข้ามาใช้งานเนี่ยในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่
ซึ่งปลดระวางเมื่อปีสองห้าห้าสามนะ
นี่นะครับ ก็เลิกใช้งานนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เคยวิ่งในเส้นทางรถไฟสายแม่กลองนะครับเท่าที่ผมทราบมีหมายเลขนะครับ Tokyu นี่จะมีหมายเลข ดี เก้า ถึง ดี สิบหก นะครับ ประมาณนั้นนะ
ครับซึ่งคันนี้ก็ ดี หนึ่งศูนย์นะ
คันหน้าเรานะครับเป็น ดี สิบ สภาพต่างๆนะครับ ก็ยังดูสมบูรณ์นะนี่นะครับ สีก็น่าจะเป็นสีแบบดั้งเดิมนะแต่ก็มีสภาพที่สมบูรณ์นะครับ จริงๆก็ น่าที่จะนำมารีโนเวทนะครับ แล้วก็ ทำพวก ร้านกาแฟอะไรพวกนี้นะประมาณนั้น
ตอนนั้นผมไม่จบนะเคยเอามาทดลองวิ่งกับ ที เอส เอ็น เอ็น เค เอฟ แต่ประสบปัญหานะคือประตู Tokyu เปิดไม่ได้นะ คันนี้หมายเลข ดี หนึ่งหนึ่ง นะนี่วางสีทับกันสองรอบเลย เดี๋ยวให้จ่าบอลเขาถ่ายตรงนั้นก่อนครับวันนี้เราอยู่กับจ่าบอล คนรักรถไฟ นี่ฮะ ดี หนึ่งหนึ่ง มีการทำหมายเลขซ้ำสองรอบเลย แปลกดี Tokyu ก็เป็นรุ่นตัวถังสแตนเลสนะครับผม กล้องอาจจะนิดหน่อยนะ
เดินดูต่อไปนะครับ
อันนี้มีการพ่นสีนะ อันนี้ฝาเติม
ไม่ไม่มีเครื่องแล้วนี่คันนี้ไม่มีเครื่องแล้ว
ถอดเครื่องไปแล้วนะฮะ ไม่เหมือนคัน ดี สิบ เมื่อกี้นะที่มีเครื่องติดอยู่ คันนี้ตัดเครื่องทิ้งหมดแล้วนะ คันต่อมานะ โอ้ย
เลขอะไรเอ่ย
นั่นไง เลขอยู่ฝั่งนู้น
เลขหาย
แป๊บนึงพี่ มีวิธี คันนี้ผมชอบชอบนะ
ดีอะไรดีอะไร
เอ่อ ดีเลขที่คนที่ผมแอบชอบอะพี่ ถูกต้อง
แสดงว่ามันจอดเรียงเลข
คันนี้
ดี สิบสองใช่ไหม
ครับพี่ ต่อมาเป็น ดี สิบสอง ครับทุกคน
ถัดมาคันนี้นะครับก็เป็น Tokyu หมายเลข ดี สิบสอง นะครับ
เลขเรียงกันเลย
เออดูอาจจะเป็นการจอดเลขเรียงนะครับ ดี สิบสอง ดี สิบสอง
ขนาดประตูยังโดนเอาออกอะ
ทางฝั่งนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่สะดวกในการพาไปชมด้านใน
ต้องขึ้นจากคัน
เราเดินชมด้านนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชมซากรถไฟนะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศเหนือต่อไป
มาครับตอนนี้เลขไม่เรียงแล้วนะ อันนี้ ดี เก้า อะเลขไม่เรียงแล้ว
อ่า ดี เก้า นะครับคันสุดท้ายเป็น ดี เก้า นะครับก็สภาพที่รกนะครับส่วนใหญ่ ต้นไม้มันจะปกคลุม
อุ้ย โอ้โห ดี เก้า ตะแกรงหลุดไปแล้ว
ด้านหน้านะครับ
ดี เก้า หน้าแตกนะ
ดีเซลรางโตเกียวหมายเลข ดี เก้า
ฝั่งนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะไม่มีอะไรสำรวจมาก
ก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับผม
มา
ก็เป็นรถ
ดู
Tokyu นะครับที่จอดอยู่ทางด้าน
ดีเซลราง Tokyu หมายเลข ดี เก้า ที่ก็ลบพอสมควร อันนี้เป็นที่ลงนะสำหรับเช็คเครื่องแต่ว่าเครื่อง <laughs> โดนถอดไปแล้ว ก็นี่ รู้สึกว่ารถ Tokyu ที่บ้านกระโดนจะดีกว่านะ ตรงนี้เป็นหม้อกรองน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็ท่อไอเสีย อยู่รวมกัน อันนี้อะไรไม่รู้นะ น่าจะเกี่ยวกับระบบประตู มา <laughs> นี่นะ มาดูห้องขับ อันนี้เป็นคันใส่ห้ามล้อนะ ก็เบอร์เก้า กระเดื่องวีดหาย มีแต่ไอ้ฟุตวิทอะสำหรับพนักงาน ไปดูคันต่อไปนะ ดี สิบ ภายในแท้ๆ นี่ผมบุกเดี่ยวนะ จ่าบอลอยู่ข้างล่าง <laughs> ไม่ใช่แล้วฮะ จ่าบอลหาทางขึ้นไม่เจอ ผมตัวเล็กขึ้นง่ายอยู่ เนี่ยทุกคน ปีนตรงนี้ขึ้นมา เกือบโดนกระจกบาด นี่ คันนี้ ดี หนึ่งสอง อะเลขที่คนที่ผมแอบชอบ อย่านะเพื่อนเพื่อนในห้องอย่ามาดูคลิปนี้นะ บอกก่อน อันนี้เขาแปด นี่อันนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าคันนี้ โอ้โหเศษกระจก นี่เศษกระจกนี่ขั้นสุดยอด มีเบาะนะ อันนี้เป็นเบาะแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ก็ Tokyu ปกตินะมีห้องสัมภาระอยู่ด้วย แต่ว่าคันเมื่อกี้อุ้ย คันเมื่อกี้ ดี เก้า โดนรื้อไปแล้ว ห้องขับ ดี หนึ่งสอง นะ หนึ่งสอง กระเดื่องหวีดไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> มีแค่เศษกระจกที่มันยังอยู่ นี่ ดี หนึ่งหนึ่ง นะ ดี หนึ่งหนึ่ง ก็จะ ก็เหมือนกันกับ ดี หนึ่งสอง ทุกอย่างนะยกเว้นด้านหน้าโดนรื้อ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพาไปชมฝั่งทิศเหนือนะ แต่ตอนตอนนี้เสร็จแล้วขอเข้าห้องน้ำก่อน แล้วคันต่อไป ดี หนึ่งศูนย์ นะ โอเค ภายในเหมือนกันนะ โอเค ต่อไปไปชมฝั่งทิศเหนือได้เลยครับ
หลังจากที่เราได้สำรวจ ซากรถ Tokyu มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินมาทางด้านทิศเหนือของสถานีนะครับ
ทิศเหนือ
มาสำรวจกันต่อ สำหรับทางฝั่งทิศเหนือนะครับ ก็
มีรถหลากหลายเลย
ยังมี ยังมีพวกตู้รถไฟนะครับซากรถเก่าๆที่จอดอยู่เช่นเดียวกัน จากการมองด้วยสายตานะครับ ก็จอดอยู่ประมาณสี่คันนะครับ เป็น ส่วนใหญ่จะเป็นพวกบชสนะ แล้วก็มี Tokyu อยู่คันหนึ่ง
บชส
บชสนะครับ
สี่สองหนึ่ง
หมายเลขสี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
อันนี้นะครับสี่สองหนึ่ง
สี
ก็เป็นสีเดิมๆเลยนะครับ ขาวน้ำเงิน
แต่ว่าอันนี้ซีดแล้วฮะเหมือนฟ้าเลย
นะเห็นเห็นก็ทำให้คิดถึงความทรงจำสมัยก่อนนะครับ รถไฟสีเก่าๆก็เป็นอะไรที่ดูคลาสสิกดีนะครับผม
ไปต่อเลยครับ มันมีทางให้เราเข้าไปดูภายในนะ แต่ว่าเราต้องไปขึ้นจากรถคันท้าย ซึ่งคันท้ายเป็นรถ เจ อาร์ เอส นะ แต่เรามาดู Tokyu คันนี้ก่อนนะ
เข้าได้
ฝั่งนี้ Tokyu มีคันเดียวนะ
ถัดจากบสพสองหกมานะครับ คันนี้ก็จะเป็นดีเซลราง Tokyu นะครับ Tokyu หมายเลข ดี หนึ่งสาม นะครับผม ซึ่งก็เรียงมาจากทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับ
ได้อยู่นู่นนะครับไกลมาก
ฝั่งทิศใต้ถ้าเราจำได้นะมีถึงสิบสอง
มีถึงเลขที่คนที่เราแอบชอบ
ก็เป็นรถ Tokyu นะครับผม รอบๆก็เต็มไปด้วยหญ้านะครับ แล้วก็วัชพืชต่างๆ เดี๋ยวมีคันสุดท้ายนะครับคันสุดท้ายเราไปดูกัน
เป็นบชสปนะ รถดีเซลราง เจ อาร์ เอส แต่เอามาดัดแปลงเป็นรถบชสป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมา เกือบสุดแล้ว เดินช่วงนี้ต้องระวังนะ จะเป็นบชสป หมายเลขสองศูนย์สองครับผม เดินแบบนี้ก็เสี่ยงมากนะบชสปนะอุ้ยลืมว่ามันมีรังผึ้งหรือเปล่า อ่าถูก นี่เป็นห้องขับนะสมัยที่ยังเป็น เอ่อแบบดีเซลรางนะแต่ว่านี่กระจก มาดูด้านหน้านะ กระจกโดนอุดนะ ว้าย เช็คก่อนนะว่ามีรังแตนหรือเปล่า ไม่มีนะ แต่กระจกเพียบเลย อันนี้เป็นห้องน้ำ นี่เป็นอ่างล้างมือครับต่อมา คันนี้เตี้ยๆหน่อย รถดีเซลราง Tokyu หมายเลข ดี หนึ่งสาม มีการเอาเบาะมาวางนี่เต็มเลยนะ เบาะจะไม่โดนหอบไปไหนนี่แน่นอนนะเป็นหม้อกรองน้ำมันไฮดรอลิก มาดูห้องขับรถดีเซลราง Tokyu หมายเลข ดี หนึ่งสาม กระจกเต็มเลยนะกระเดื่องปีดก็ไม่มี หนึ่งสาม ขออภัยนะครับถ้าสมมติคลิปนี้กล้องเป็นหัวเพราะว่าเราก็พยายามล็อกแล้ว คันต่อไปบสพหมายเลขสองหก อย่าหักนะอย่าหักนะ เป็นรถพนักงานนะผนังไม้ ขออนุญาตใช้แงมหน้า มีรังผึ้งเปล่า นี่ก็อีกฝั่ง โอเค เป็นประตูสัมภาระ ช่วงนี้ขออนุญาตพูดเบาๆนะเพราะว่า ถ้าสมมติเราไปอะไรรังผึ้งรังแตนมากก็มันอาจจะตื่น แล้วมาต่อยเราก็ได้ ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีนะครับผม ขบวนสองสามสามเพิ่งออกจากสถานีชุมทางแก่งคอย มาเดินมาสุดท้ายตู้ เป็นห้องน้ำพนักงานนะอันนี้ก็เป็นพนักงานแล้วก็คันห้ามล้อ ถ้าไม่ได้ยินเสียงขออภัยแล้ว <laughs> พูดดังไม่ได้บจส สี่สองหนึ่งวินึกว่าจะเบาะไม้ สักครู่ทุกคน รังผึ้งไม่มี รังผึ้งรังแตนไม่มี โอ้ย เป็นเบาะนวมนะ ทีแรกนึกว่าจะเป็นเบาะไม้โล่งนะครับคันนี้ เป็นบจสคล้ายๆบจสที่ยังไม่ได้ปรับปรุงที่นั่ง คันนี้เดินชิวหน่อย สุดแล้วครับ หมดเวรหมดกรรมนะครับ โอ้โห หมดเวรหมดกรรม ท้ายกระจกไอ้ท้ายตู้กระจกเต็มเลย เป็นไงไหมเนี่ย ไม่หักนะ สำหรับการพาชมรถดีเซลเอ้ยรถไฟเก่าๆที่สถานีมาบกระเบานะครับ ผมกับจ่าบอลก็ต้องขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ